สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรณีพ้นจากตำแหน่งสวคือนางสาวเรณู ตังคจิวางกูลมีทรัพย์สินรวม สิบแปดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบแปดบาทสี่สิบสองสตางค์ไม่มีหนี้สินโดยมีบัญชีเงินฝาก สิบห้า บัญชีรวม สิบสี่ล้านหกพันแปดร้อยสิบเก้าบาทสี่สิบสี่สตางค์มีที่ดินสองแปลงมูลค่ารวม สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท รถยนต์หนึ่งคันมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ขณะที่ทรัพย์สินอื่นมูลค่ารวม หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันหกร้อย บาท รายการทรัพย์สินเดิมที่เคยแจ้งเมื่อเข้ารับตำแหน่งมูลค่า เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อาทิแหวนเพชรสามวง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททองรูปประพันธ์พระเลี่ยมทองกำไลแหวนต่างๆ สิบสี่ รายการรวม สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทขณะที่รายการทรัพย์สินเพิ่มใหม่มูลค่ารวม ห้าแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทเป็นจี้เพชรสร้อยข้อมือเพชรสองชุดรวม สองแสนห้าหมื่นสามพัน บาทชุดสร้อยคอทองคำกำไรแหวนตุ้มหูพระเลี่ยมทองหนึ่งชุดมูลค่า หนึ่งแสนสี่พัน บาท ขณะที่บัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์กรณีพ้นจากตำแหน่งสสมีทรัพย์สินรวมคู่สมรสเพิ่มขึ้นรวม หกร้อยสองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสองบาทเจ็ดสิบหกสตางค์เพิ่มขึ้น ห้าหมื่นสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสามสตางค์และมีหนี้สินเพิ่มขึ้นรวม หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์เพิ่มขึ้น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทสี่สิบสองสตางค์โดยแบ่งเป็นเงินฝากรวมคู่สมรส สามสิบสามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดบาทศูนย์หนึ่งสตางค์ที่ดินรวมคู่สมรสหนึ่งร้อยเก้าแปลงมูลค่ารวม สามร้อยเจ็ดสิบหกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทยานพาหนะจำนวน สิบเจ็ด คันที่เป็นรถยนต์และจักรยานยนต์มูลค่า แปดแสนสามหมื่น บาทมีประกันชีวิตของตนเองและคู่สมรสรวมมูลค่าราว สิบ ล้านบาทส่วนทรัพย์สินอื่นทั้งของตนเองและคู่สมรสรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ด พันแปดร้อยสี่สิบสอง บาท อาทิแหวนและต่างหู เจ็ดสิบสาม ชุด มูลค่ารวม ยี่สิบแปด ล้านบาท สร้อยคอ สร้อยข้อมือ เครื่องประดับเพชร มุกพลอย สี่สิบห้า ชุด มูลค่า สิบเจ็ด ล้านบาท พระเลี่ยมทอง สิบห้า องค์ มูลค่า ยี่สิบสี่ ล้านสี่แสนบาท นาฬิกา สี่สิบเจ็ด เรือน มูลค่า ยี่สิบหก ล้านห้าแสนบาท กระเป๋า ยี่สิบเก้า ใบ มูลค่ารวม เก้า ล้านห้าแสนบาท และมีปืนจำนวน ยี่สิบสี่ กระบอก มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท นอกจากนี้นะคะ ปปช.ก็ยังเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินกรณีเข้ารับตำแหน่งของนายฐากร ตัณฑสิทธิ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งเข้ารับตำแหน่งแทนคุณหญิงสุดารัตน์ มีทรัพย์สินรวมคู่สมรส หนึ่งร้อยล้านหกแสนสี่หมื่นสองพันเก้าสิบเจ็ดบาทสี่สิบหกสตางค์ มีหนี้สิน เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ แบ่งเป็นบัญชีฝากรวมของตนเองและคู่สมรส สิบสอง บัญชีรวม สิบหกล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทหนึ่งสตางค์ มีที่ดินรวมของคู่สมรส สิบเอ็ด แปลง มูลค่ารวม ห้าสิบหกล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบ บาท อีกทั้งยังมีบ้านเดี่ยวและห้องชุดรวมของคู่สมรส เจ็ด หลัง ราคารวม สิบแปดล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท รถยนต์ สาม คัน มูลค่ารวม สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ขณะที่บัญชีทรัพย์สินอื่นรวมของตนเองและคู่สมรสมูลค่า สองล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท อาทิสร้อยคอทองคำสองเส้นมูลค่ารวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปืน ห้า ชนิดมูลค่ารวม สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นาฬิกาโรเล็กและปาเต๊ะ ห้า เรือนมูลค่ารวม หนึ่งล้านห้าแสนบาท พระเครื่องพระบูชาที่ประเมินค่าไม่ได้ หกสิบสาม องค์เป็นต้นค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ